สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูกระเป๋าคนสวยของเรานะครับ ว่ากระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยเขาถืออะไรมั่งนะครับ นี่ นี่กระเป๋าของเขานะ ตอนนี้เขาแอบเขาแอบน้ำผมแอบมาดูนะ ดูนะครับ ดูกระเป๋าเขามีอะไรบ้าง เอาละอันดับแรกเลยนะ กระเป๋านะครับ กระเป๋า เออ กระเป๋าเงินกระเป๋าช่างเข้าไปเออปกติ เออ ยายาแก้ปวดหัว เออ อ่าสลิปซื้อของโอ้โห สลิปซื้อของนะครับเออสลิปซื้อของ โอ้โห ทุกวันนี้ผู้หญิงเขาพกอย่างนี้กันหรอปะหน้าเนี่ย โอ้โหหนึ่งอัน สองอันครับโอ้โหเขาไปปะหน้า ปะหน้าซะดีเลย สองหน้า โอ้ยังไม่หมดครับโอ้มีหลายไซส์จ้ะ เออเขาปะอะไรมั้งเนี่ยเออเขาไปทาอะไรมั้งอืม คงจะเหนื่อยนะดูยาดมสองหลอดเออ อะไรอีก โอ้ แตนแตนแตนที่หนักๆนี้ไม่ได้หนักเงินนะครับหนักเหรียญจ้า โอ้ยเต็มเลย แล้วก็ปากกา เฮ้ยเจ้าตัวมาแล้ว